ครับว่าทำไงบ้าง ต้องทำเหรียญให้เป็นรูปทรงกระทะทรงถ้วยก่อนนะครับ ก่อนอื่น แต่ก่อนทำก็ กล่าวขอเข้ามาบอกกล่าว ด้วยนะครับ ขออนุญาตพ่อหลวงท่าน บอกกล่าวครูบาอาจารย์ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับว่าการที่เราขึ้นรูป ในรูปทรงสวยไม่สวยก็จะมีผล กับการที่ เราตอนเราขยายครับ ขยายให้ได้ไซส์ตามที่ต้องการก็จะมีผลนะ เพราะว่าถ้าขึ้นรูปไม่ดีหรือว่าเอียงไปแค่ครึ่งมิลหรือว่า1 มิลหรือครึ่งมิลเนี่ย ก็จะมีผลครับจะทำยากมากเลยครับ เดี๋ยวนี้ลูกค้าส่งมาจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ไว้วางใจ ไซส์59ไซส์กำลังสวยเลยครับ สำหรับท่านใดที่อยากลองทำดูก็ทำได้นะครับศึกษาดูทำได้ ผมก็อยากให้ศิลปะนี้คงอยู่คู่คนไทยไปนานๆเพราะว่านับวันคนทำก็ยิ่งน้อย ก็ต้องคนมีใจรักจริงๆครับถึงจะทำได้เพราะงานก็เป็นงานค่อนข้างยากนิดนึงงานละเอียด เหรียญก็ค่อนข้างจะแข็ง ก็พอขึ้นรูปเป็นรูปถ้วยเสร็จแบบนี้นะครับ ก็มาตอกเจาะครับ เจาะก็ต้องพยายามให้ลงกึ่งกลางให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเอียงไปสักมิลครึ่งมิลเนี่ย เวลาเราขยายก็จะเบียดไปข้างใดข้างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเอียงไปแล้วเป็นอะไรที่ว่าดึงกลับยากมากครับ เคาะดึงกลับยากมากเลย บางทีบางเหรียญผมดึงกลับตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จเลย ทีละรอบทีละรอบเพราะเราจะดึงกลับแบบเหมือนอย่างอื่นไม่ได้ต้องเคาะทีละรอบทีละรอบ
ถามจริงๆเหรอคำพูดของหลิวเต๋อเจ้าเชื่อถือได้ไหม
นะครับ เหรียญที่ลูกค้าส่งมาก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ครับประมาณ 80-90% พอเจาะได้แบบนี้เสร็จก็ต้อง มาเจียแต่งตรงนี้ออก ส่วนตรงกลางนี้ผมก็ไม่ทิ้งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการจะให้ส่งไปพร้อมแหวนก็จะส่งไปให้ ถ้าเป็นเหรียญผมเองผมก็จะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการผมก็จะเก็บรวบรวมไว้เผื่อ ที่วัด เขาหล่อพระหล่ออะไรก็จะไปร่วมสมทบด้วยครับทำบุญด้วย ร้อนครับเย็นนานๆร้อน ดีหน่อยหนังมือหนาหน่อย ถ้าเป็นเหรียญใหญ่ๆหนาๆกว่านี้ก็จะทำยากมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ต้องระวังนะครับตอนที่เราติดเคาะ ระวังเคาะโดนมือตัวเองแล้วผมก็โดนไปหลายครั้งแล้วครับ โดนปุ๊บเลือดปูดพุ่งออกมาเลย 3-4-5 วันกว่าจะหาย ต้องค่อยๆแต่งค่อยๆตีไปนะครับอย่ารีบนะครับ ถ้ารีบเกินไปก็ทรงจะออกมาไม่สวยแล้วจะทำยากด้วยยิ่งรีบยิ่งยาก ต้องค่อยๆแต่งค่อยๆดูไปเรื่อยๆเหมือนกับงานกลึงอะกลึงไม้กลึงเหล็กก็เหมือนกัน ต้องค่อยๆทำไปแบบนั้นไปทีละขั้นตอน เวลาเราก็ขยายก็ถ้ารีบเกินไปขอบก็จะปลิ้นออก แล้วก็จะเบียดดันไปอีกข้าง ทรงออกมาก็จะไม่สวยครับ ต้องค่อยๆประคับประคองให้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆสวยๆ ปกติเหรียญก็ทำยากอยู่แล้วครับถ้าเป็นพวก เป็นเหรียญใหญ่ๆหนาๆหรือว่าเหรียญไซส์เล็กๆอ่ะ ยิ่งจะทำยากกว่า ไซส์เล็กก็ทำยาก เหรียญที่มีขนาดไซส์เล็กอ่ะ ยิ่งถ้าเป็นเหรียญ5หรือว่าเหรียญ10ที่ว่าเหรียญวาระพิเศษอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับยิ่งยากเลย เพราะว่าเหรียญบางเหรียญอ่ะ เนื้อผิวก็จะนูนมีความนูน ยิ่งนูนมากทรงก็ยิ่งทำยากครับ เพราะว่าพื้นผิวเหรียญแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะความนูนความอะไร ถ้านูนมากก็จะดันไปข้างหนึ่งดันไปข้างที่บางกว่า ทรงก็จะแต่งยากขึ้น ตอนนี้ต้องระวังนะครับเวลาตีแบบนี้ เพราะว่าโอกาสพลาดโดนนิ้วโดนมือ โดนขึ้นมาเลือดพุ่งเลย ผมทำไปผมก็จะคอยดู อยู่เรื่อยว่าทรงมันเพี้ยนไหม เอียงไหมถ้าเอียงก็จะได้เคาะดึงกลับ ถ้าเราไม่ดึงกลับเนี่ย ทำไปก็มีแต่เสียเลยครับ การเคาะดึงกลับนี่เป็นอะไรที่ยากมากเลย เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆทำค่อยๆดูไปเรื่อยๆงานก็จะออกมาสวยครับ ด้านในเราก็จะเคาะดันขอบขึ้นมากันตัวหนังสือด้านในไว้ ด้านนอกก็จะเคาะดันขอบขึ้นมากันตัวหนังสือไว้เวลาเราสวมใส่ ตัวหนังสือจะได้ไม่สึกง่าย แต่ละทรงแต่ละแบบก็ขั้นตอนก็จะแตกต่างกันนิดนึงว่าเราต้องการขอบแบบไหนทรงแบบไหน ก็จะมีเทคนิคนิดนึง ได้ไซส์54แล้วครับเหลืออีก5 มิล ตอนเคาะขอบนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เคาะรอยเคาะนี่ต่อกันเลย ต้องให้เรียบที่สุด เคาะแรงไปก็ไม่ได้ต้องค่อยๆเคาะค่อยๆแต่งดู ขยายได้ทีละมิลนะครับ รีบไม่ได้ ได้ไซส์58แล้วครับ คมจัง คมบาดมือ ต่อไปเป็นการเคาะขอบนะครับ แต่งขอบหน่อย ต้องมีสมาธินิดนึงเพราะว่าขอบนี่อะไรที่พลาดไม่ได้เลย ถ้าพลาดนี่ไม่สวยเลย ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าขอบต้องแต่งต้องเคาะต้องขัด ขอบในมือต้องนิ่งครับเพราะว่ารอยค้อนต้องต่อกันเลยแล้วก็ต้องให้ครบรอบ ไม่งั้นจะออกมาไม่สวยเลย หลังจากการเคาะแต่งขอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือขั้นตอน จะไปขอบตามที่คมๆแล้วก็ เคาะแต่งอีกรอบนึง แล้วก็จะเช็คไซส์ ให้ได้ตามที่ขนาดที่ต้องการ ตอนนี้ได้58ครึ่งแล้วครับเหลืออีกประมาณครึ่งมิล ก็จะขยายเพิ่ม ขยายเสร็จก็จะ เคาะแต่งขอบอีกรอบแล้วก็ ขัดแต่ง ตามเหลี่ยมตามคม เช็คดูด้านในครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุด ตัดร่องรอยเล็กๆ อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจงานศิลปะงาน ทำแหวนตีมือแบบโบราณครับช่วยกันอนุรักษ์ไว้ งานทำมือ 100% ครับ ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันอนุรักษ์หน่อย เพราะงานศิลปะแบบนี้กำลังจะสูญหายไปจากคนไทยครับ ตอนนี้ในไทยมีทำก็ไม่น่าจะเกิน 3-4 คนครับ ขัดแต่งเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ขัดเงา ถ้าสนใจงานศิลปะงานทำแหวนงานตีมือแบบนี้ครับติดตามได้นะครับ ได้ไซส์59พอดีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับขัดเงา แต่ก็เช็ดคราบดำๆออกนะ ขัดเงาเรียบร้อยแล้วครับ จะเงาสวยมากเลย ฝากด้วยนะครับ แหวนเงินตราแหวนตีมือโบราณครับ ศิลปะแบบโบราณ ถ้าสนใจ สั่งมาได้ทักมาได้นะครับ จะได้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ให้คงอยู่คู่คนไทยต่อไปนานๆ เป็นแหวนที่สวมใส่เพื่อเป็นสิริมงคล คนโบราณก็ถือเคล็ด เงินเข้านิ้วเข้ามือเงินอยู่นิ้วอยู่มือครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ติดตาม